หลายคนคงเคยได้ยินกันมาว่า ถ้าฉลามหยุดว่ายน้ำมันจะตายทันที ฟังดูน่ากลัวและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน แต่เรื่องนี้จริงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ฉลามเป็นปลาที่ต้องการออกซิเจนจากน้ำเหมือนปลาทั่วไป แต่แทนที่จะใช้การขยับเหงือกสูบน้ำผ่านเหงือกแบบปลาธรรมดา ฉลามบางสายพันธุ์กลับใช้การว่ายน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านเหงือกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรียกว่ากระบวนการ ram ventilation พูดง่ายๆ คือ ถ้ามันว่ายอยู่ตลอดเวลา น้ำก็จะไหลเข้าปากและผ่านเหงือกโดยอัตโนมัติทำให้หายใจได้โดยไม่ต้องออกแรงสูบน้ำเอง ฉะนั้น ฉลามบางชนิด เช่น ฉลามขาวหรือฉลามม้า หากหยุดว่ายน้ำจริง ๆ มันจะไม่สามารถดึงออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้ และจะขาดอากาศหายใจจนตายในที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ฉลามทุกตัวจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฉลามอีกหลายชนิดสามารถนอนนิ่ง ๆ อยู่กับที่ได้ โดยอาศัยการสูบน้ำผ่านเหงือกด้วยกล้ามเนื้อขากรรไกรแทน เช่น ฉลามพยาบาล และฉลามหัวค้อนบางชนิด พวกมันสามารถหยุดว่ายน้ำได้เป็นชั่วโมง โดยไม่เป็นอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่า ฉลามบางตัวถึงขั้นหลับได้ในถ้ำใต้น้ำ โดยให้น้ำไหลผ่านปากจากกระแสน้ำธรรมชาติ เรียกว่าการนอนแบบไม่ขาดอากาศนั่นเอง ดังนั้นคำพูดที่ว่า ฉลามจะตายถ้าหยุดว่ายน้ำจึงไม่ถูกต้องทั้งหมด ถูกสำหรับบางสายพันธุ์ แต่ไม่ใช่กฎสากลของฉลามทุกตัว และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ การที่ฉลามต้องว่ายอยู่ตลอดเวลา ยังช่วยให้มันลอยตัวได้ดีขึ้น เพราะฉลามไม่มีถุงลมช่วยพยุงตัวเหมือนปลาทั่วไป มันเลยต้องอาศัยการเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพื่อไม่ให้จมลงไปก้นทะเล พูดได้ว่าการว่ายน้ำของฉลามไม่ได้มีแค่เพื่อหายใจ แต่ยังเป็นการรักษาสมดุลชีวิตทั้งร่างกายอีกด้วย สรุปสั้นๆ ฉลามบางชนิดถ้าหยุดว่ายน้ำใช่ครับ มันอาจจะตายได้ แต่ฉลามบางชนิดก็สามารถอยู่นิ่ง ๆ ได้อย่างปลอดภัย เพราะธรรมชาติได้ออกแบบพวกมันให้หายใจและดำรงชีวิตแตกต่างกันตามสายพันธุ์